คือ EP นี้เป็น EP 2นะ ส่วนอันเนี้ยเราก็จะย้ายมุมไปในบ้านนะ ตอนนี้มันก็น่าจะได้ที่แล้วแหละ ไปเข้าบ้านกันเถอะ แล้วเปิดประตูไม่ได้ใช้ชี้เปิดไว้ก่อน พ่อเอาหม้อมาต้ม อ๋อ มันเป็นแผ่นที่แบบเอาไว้ต้มกินกับมาม่า
น้ำหยดน้ำหยดไม่เอาเลยลองมามันหยด
อ๋อเออ sorry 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 ให้หนึ่งนะไปวางอื่น โอเคน้ำหยดนะคะเดี๋ยวเราจะมาเอาอันนี้มา sorry ไม่ได้ทันดู เดี๋ยวเราจะเอาจานนะ เอามาใส่ไว้ แล้วเราก็จะเปิดประตูเข้าไปกัน พ่อฝากหน่อย ไม่มีมือ อ่ะเดี๋ยวเราปิดประตูกันก่อน โอเค ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง โอเคนี่คือหน้าตาของแม่กับพรุนพักสุเราเอาหม้อมาต้มกันเลยค่ะ นี่นะมันก็ออก เดี๋ยวนะ นี่นะคือแมงกะพรุนหัวกระสุน ดูสิ มันไง เอามาต้มมาต้ม คืออยากจะบอกว่ามันแบบ
นี่ครับเรือรุ่นใหม่
สวยมาก เวล มีตั้ง5 ตัว
ยัง
ถ้ามันจบก่อนแล้วก็จะไปค่อยต่อ
เรือ
EP 3นะนี่นะไก่ที่เราบอกแล้วก็แมงกะพรุนหัวกระสุน
ตอน
รอหม้อก่อนนะ
หัวกระสุนไม่มีพิษนะครับ
หัวกระสุนจะไม่มีพิษนะเหมือนแมงกะพรุนตัวอื่นหัวกระสุนจะไม่มีพิษ นี่เดี๋ยวถ้ามันต้มแล้วมันจะแบบ กรุบกรุบกรับกรับแน่นอนจ้ะ
กินเป็นเหรอ
เป็น
เก่งนะ
ทุกอย่างอ่ะพ่อไม่เคยลอง
แต่กินไก่ทอดนะครับยกไปเลยยกไปทั้งชามอ่ะไป
ต้น
ยกมายกมายกมา
ไปนั่งกินกับยายแตนให้ยายแตน
ยกไปทางชามเลย
นั่งกินกับยายนี่
กินหน่อย
ต้น
มา
ไป
ยกไปทางชามเลย
เดินไปยกไปเออ
จะ
ยกมาลูกยกมานั่งกินกับยายนี่
เดี๋ยวเราจะ อู้ไกลไปไกลไปไกลไป
ใส่น้ำหรือเปล่า
นั่ง
ใส่เซ่จะให้ต้น
ตักใส่เอา
เนี่ย
อันนี้คือเปิดไฟแล้วใช่ไหม
ยังใส่น้ำก่อนสิเปิดแล้วเปิดแล้วเร็วเดี๋ยวหม้อไหม้
อ๋อทุกคนเลยพี่ไปใส่น้ำกัน